คุณตาคุณยายครับผมขอยืมรถไฟไปรับเพื่อนหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าพรุ่งนี้วันหยุดนะครับผมต้องเอารถไฟไปรับเพื่อนไปเที่ยวกันนะครับพอดีไปกันหลายคนด้วยแทบจะทั้งชั้นเรียนเลยล่ะครับไม่ได้หรอกทำไมไม่ให้เพื่อนแกไปกันเองล่ะแกนะขับรถไฟไม่เป็นหรอกเดี๋ยวแกก็ขับไปชนต้นมงต้นไม้ไปหมด คุณยายครับ รถไฟมันวิ่งบนรางมันวิ่งบนรางแล้วมันจะไปชนต้นไม้ได้ยังไงครับคุณยายโอ้โหคุณยายเหตุผลฟังไม่ขึ้นเลยแล้วคุณตาล่ะครับมีเหตุผลอะไรจะมาห้ามไม่ให้ผมเอารถไฟไปไหมมีสิถ้าเกิดแกขับรถไฟแล้วยางรั่วมาแล้วฉันจะใช้รถที่ไหนไปหาเห็ดล่ะ จี๊ดเลย จี๊ดเลยไอ้หลานคนนี้จี๊ดเลย อันนี้หนักสุดเลยเหตุผลคุณตา โอ้โห รถไฟล้อมันเป็นเหล็ก มันจะไปรั่วได้ยังไงคุณตาครับคุณยายครับผมจะพูดดีๆอีกทีนะ ให้ผมยืมรถไฟเถอะครับผมแกขับรถไฟไม่เป็นหรอกเฮ้ยไม่เข้าใจเลยไอ้หลานคนนี้งั้นก็ขอลา ถือว่าผมขอเถอะนะคุณยายคุณตา ยังไงผมก็ต้องไปรับเพื่อนเอาจริงๆวันหยุดทั้งดีจะไม่ให้ผมใช้รถไฟมันก็ไม่ได้นะก็บ้านเรารถยนต์มันอยู่อีกหลังนึงไง ที่นี่มีรถไฟก็ต้องใช้รถไฟแหละนะ <laughs> จ้า งัดอย่างนาน ห้องนี้มีอะไรไหมไม้มี โอเคแล้วลงข้างล่างก่อนฮะหาของข้างล่างก่อน ยังไงเราก็ต้องเข้ารถไฟให้ได้วันนี้เอารถไฟไปเลยเอารถไฟไปเลย ไอตัวนี้มันดังแน่ ฮันแน่ฮันแน่รถไฟต้องใช้อะไรบ้างวะ ชื่อเว็บ โอเคโอ้โหมันเปิดวอลแล้วมันเปิดวอลแล้วมันเปิดวอลแล้วชาเว็บ อุ้ยดังแล้วดังอีก อะไรวะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ถามจริง เฮ้ย มาไหมเกณฑ์นี่จะขายตัวอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่เรียกคุณตาคุณยายมาล่ะ หลับแล้ววะว้ายคุณยายมาแล้วใครว่าเกหลับแล้วเกก็ไม่ได้หลับ เกอยู่ไหนอะ ไอซียูเหรอ ไอซียูกุ๊กกุ๊ก คุณตาล่ะเฮ้ยคุณตาอยู่นี่ โอ้โห แม่นเกิน โอ้ยรอตั้งนานไม่มาไอ้บทจะมาก็มาปั๊บเลยโหแล้วเราก็หารูไม่เจอ ให้ได้อย่างนี้ดิ ให้ได้อย่างนี้ดิคุณยาย อยู่ไหนกันล่ะ ได้ยินในหลานคนนี้แล้วใช่ไหม โอ้โหตูหลบเจ้าแวบโอ้โห ลูกซองมาได้ไกลเลยลูกซองมาได้ไกลเลยโอ้โห โอ้โหเจ้าแวบเจ้าแวบ โอ้โหคุณตาไม่เห็นคุณยายเห็นคนเดียว ตูวิ่งอ้อมบ้านแล้วจ้าวิ่งอ้อมบ้านแล้วจ้าตอนเนี้ยโอ้โห คุณยายไล่ไม่หยุดนะฮะต้องบอกว่าไล่ไม่หยุด คุณตาดักทางนี้ ชูเว็บ
Do you want to play hide and seek?
อย่างใจเย็นอะ เฮ้ยทำไมเข้ารูไม่ค่อยถนัดอุ้ยกูตามมา ชิปแล้ว ทางตัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาปืนได้ไหมเอาปืนได้ไหม <laughs> หยิบปืนตรงนี้เลยได้ไหมเฮ้ยคุณตาคุณตาไปเถอะ โอ้โหเรายังขึ้นลิฟต์ไม่ได้โอ้โหดูมือดูมือ ไม่เคยปานีไอหลานคนนี้เลย แช่เว็บ ต้องเงียบเข้าไว้ ต้องเงียบเข้าไว้ คุณยายล่ะ มะพร้าว ได้เวพอนขี่แล้วเจอกันคุณตาคุณยาย เจอกันแน่บอกเลย ผมได้เวพอนขี่แล้วอุ้ย เหรียญ ตูทำยังไงแล้วตูจะทำยังไงแล้วไม่เห็นมาด้วยเนี่ยพอบทอย่างเงี้ยไม่มาหรอกรู้ไหมเวลาลุกไป ตูว่าแล้วไง คือเวลาลุกไปปุ๊บโดนเลย
I see you.
ชเวบ ไอ้คุณยาย <laughs> โอ้โห คุณยายหันเร็วว่ะ อย่าบอกเดินออกไปเจอคุณตาเจอคุณตานะเจอคุณตานะ ไม่เจอวะ ไม่เจอวะ คุณตาอยู่ไหนวะ โอ้โหตู นี่ไงคุณตาอยู่นี่ไง ชูแพบชูแพบ ชูแพบ เฮ้ยเฮ้ยคุณตา <laughs> เดินอ้อมรถกันแล้วตอนนี้ปึ๊บอย่าโดนปึ๊บโอ้โหยิงเฉียวหลังตู โอ้ยคุณยาย <laughs> ตัวแล้วคุณยายต้องอยู่ทางนี้คุณยายต้องอยู่ข้างหลังคุณยายต้องอยู่ข้างหลังถ้าไม่ระวังคนนั้นโดนแน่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 จุ๊บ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 ปิ้วปิ้ว <laughs> โคตรไวเลยสองตายายเลยความแก่ที่เอาเขาไม่อยู่จริงๆฮะต้องบอกเลยโอ้โห โอ้โห สุดจริง ความแก่เอาเขาไม่ลงนะฮะบอกไว้ก่อน เขาไม่ได้แก่เฉยๆนะเนี่ย แล้วดูห้องที่แกไปอยู่ดิ เอาไงวะ แกไม่เห็นวะ แกไม่เห็นวะ แต่เราไม่ได้เก็บลูกกระสุนเลยนะ ตูไม่ได้เก็บลูกหินมาเลยนี่หว่า ชิปละตู เปิดมาเร็ว โอเค ไม่มีของ ชเวบทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนจ้าเฮ้ยเสียวไปหมดแล้วเว้ย เฮ้ยคุณยายมาโอ้โหคุณตาอยู่ข้างบนคุณยายอยู่ข้างล่างฟับฟับ <laughs> สวยดิสวยดีถ้าอยู่ล่างแล้วบนอย่างนี้ผมเลยยังชอบเลยอย่าให้ผมได้ลูกซองคุณตานะสองนัดก็น่าจะเพียงพอเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ไอ้นี่คุณตาก็ได้ ลูกซองครับผม แอบซองก่อน โอ้โหคุณยายมาว่ะคุณตาอยู่ไหนวะ เอาคุณยายไปก่อนแล้วกันละโอ้ โอเค ได้เหรอ โอ้ย โอ้ยนี่ตูไปดับเวรดับกรรมอะไรไว้วะเนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยรัวๆฮะโอ้โห เกิดอะไรขึ้น คุณตาคุณยายแล้วคือเขาชอบแบบมาแบบใจเอ๋นะ มาอยู่แบบตั้งนานไม่มาหรอกเนี่ยชอบมาแอบมุมอย่างเงี้ยเวลาเดินนะแล้วบ้านคุณยายนี่คือใหญ่ก็จริงแต่แคบ ก็คือหามุมไปเถอะโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง ตรงนี้เราหาหมดแล้ว คุณตาคุณยาย อุ้ยคุณตาอยู่นั่น คุณตา คุณตาอย่าลงไปอย่างนั้น คุณตาอย่าลงไปอย่างนั้น <laughs> ว้ายคุณยาย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยโอ้โหโอเคเลยดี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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีที่ต้องยิงโอ้ย เอาละครับผมตอนนี้ ชื่อปั๊มเขาให้ชื่อปั๊มเขาให้โอเคโอเครีบเลยรีบเลยโอ้โห ตู้ระเบิดจริงๆเลย โอ้โห safe key โอ้โหคาบา ครบเลยตูเอ้าเฮ้ยทำไมออกไม่ได้อะ คืออะไรอะ อ๋อมันติดคาบาโถเอ้ยมันใช่เรื่องไหมล่ะเพื่อน ไอหมีตัวดีหมีตัวดี <laughs> ตูต้องอะไรไปก่อนวะเนี่ยโอ้ย safe key ก็ต้องเอาหลังตะติ๊กก็ต้องเอาโอ้ยไม่ทันแล้วมั้งไม่ทันแล้วมั้งเพื่อน โอเคมีกระสุนมาไหมมี มันจะไม่มีปัญหาเลย ถ้าคุณตาคุณยายไม่โกง ถ้าคุณตาคุณยายไม่โกงอะนะ ไม่ชอบแอบมุมด้วย เอาละตอนนี้ ฟึบ ไม่มีโอ้ แกจะเกิดแบบระยะตรงนี้ป่ะก็ไม่รู้ เฮ้ยวันนี้พูดไม่ออกจริงๆว่ะ คุณตาคุณยายเร็วขึ้นด้วยจะบอกให้ นี่ไงเป็นการส่งเสียง <laughs> มาดิ โหแล้วเรามีของต้องเอาเยอะเลยนะเว้ยผมไม่รอละ ผมก็ขี้เกียจรอเหมือนกันแหละ ปึ๊บ โอ้โหเป็นไงอะโอ้ย ปึ๊บโอเคโอ้ยได้กุญแจใส่ไฟว่ะ ส่องก่อน ส่องก่อนส่องก่อน ล่วงละ ล่วงแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่ง ล่วงแล้วสอง <laughs> วู้ถูกใจจริงๆ เอาละผมตอนนี้วนฮะไอ้เจ้านกน้อยข้างบน แกเจอดีแน่ ตอนคุณตาคุณยายไม่อยู่แกอย่าห้าวกับฉันจำไว้ แกอย่าห้าวกับฉันโอ้โหสวยงามครับผม ฟึบโอเค เราต้องใช้ให้มันคุ้มมะต้องบอกเลย เฮ้ยขอนไม้ไม่จำเป็นละ แล้วเราจะขึ้นมาบนนี้ทำไมวะ ขึ้นมาเพื่ออะไรวะใช่ไหม ก็ไม่มี มันก็ไม่ได้มีโอ้โห ของมาด้วยไงโอ้โห แต่ละอย่าง เอาละตอนนี้ เดี๋ยว โอ้ยติดนู่นติดนี่ไปหมด ระหว่างนี้รีบเลยฮะ รีบเลยครับผม ก่อนที่จะโดน <laughs> ก่อนที่จะโดนอีกครั้งแล้วคุณตาจะเกิดตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่ปืนมันต้องอยู่ข้างล่าง ไหนวะกุญแจ โอเค คุณตาคุณยายแกจะเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ แกจะเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ ลงไปก่อน คุณตาไม่เท่าไหร่ถ้าไม่มีปืนอะแต่คุณยายนี่สิ นี่ไง กดให้ด้วยเป็นไงอะ สักพักวนปุ๊บแกเกิดห้องนี้จบเลย ฟึบ ใส่น้ำก่อน เอาไว้ก่อน ไม่ต้องมาไอดีอยู่ ปืนกับผมไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะแกเห็นโอ้โห โอ้โหคุณตาผมว่าผมจะไม่ยิงแล้วนะผมว่าผมจะไม่ทำแล้วนะ แต่คุณตามาเดินกันอย่างนี้ได้ยังไงเรามาเดินกันอย่างนี้ได้ยังไงเราเฮ้ยตูต้องหาอะไรก่อนวะตูต้องหาอะไรก่อนใจเย็นๆปะมี่ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหนี่ตูจะเปิดทุกฝั่งเลยใช่ไหม วู้ โอเค ไม้ขีดไฟเอามาทำเพื่อ ไม้ก็ไปโอ้โหเอาไอ้อันนั้นเฉยๆอะไอ้ล้อหมุนน่ะโคตรไม่ได้จำเป็นเลยว่ะตอนเนี้ยโอ้โห อันที่จำเป็นก็คือ อันนี้ก็ไม่จำเป็น สายไฟตัวมาทำไม ตัวมาทำไม โอ้โหแล้วคุณตาคุณยายวิ่งวิ่งแล้วตอนเนี้ยคุณตาคุณยายวิ่งวิ่งแล้วเดี๋ยว เอาไหเอาโหลไปเราจะเก็บปืนไปด้วยเราจะใช้ตลอดเวลาช่วงนี้ ตอนแรกก็ว่าจะเล่นแบบใจดีแล้วแหละใจดีไหวเหรอ <laughs> ทุกวันนี้ใจดีกับคุณตาคุณยายไหวเหรอ ไม่ใจดีแล้วไม่มีคำว่าปานีครับผม โอเค ลงมาละ อะไรอ่ะ กุญแจ safe key เกี่ยวมาทำไมวะ ของเราเหรออ๋อของเรามาโยนไว้เหรอ อย่านะ คุณยายอย่าเพิ่งมานะ ถ้ามาผมใส่จริงๆนะ <laughs> โอ้โห นี่ไงนี่ไงผมบอกว่าอย่าเพิ่งมาผมกำลังรีบ ไป รีบแล้วก็ไป ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอกโอ้ยเลยหมี teddy bear ICU นี่ไง ICU นี่ไงนี่ไงเอ้ยแล้วไหนวะไหนวะของเหรียญอยู่ดิเหรียญอยู่ดิลงข้างล่างลงข้างล่างฟึบใส่เหรียญใส่เหรียญโอเคเอาตัวมาเอาตัวมาเกเอาตัวไป โห เอาไปเอาไป เออนั่นละ เอาตัวไปอยู่นู่นเอออยู่ <laughs> ฮู้ถูกใจจริงๆเอาละครับผมตอนนี้ต้องรีบก่อนแล้วเราโดนไปหลายช็อตแล้วนะเฮ้ยโอ้โห หลังรถมีของด้วยโอ้โหกุญแจรถไฟสวยงามครับผมเจอแล้วกระสุนลูกซองเดี๋ยวนะเราต้องจูนสมองก่อนตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างวะของ มาสิ มาสิคุณตาคุณยาย เฮ้ยคุณยายมาคนเดียวมาคนเดียววะเฮ้ย โอเค นี่ไง ICU นี่ไงนี่ไง ICU ผมบอกแล้ววันนี้ผมไม่ปานี ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมไม่ปานีก็คือไม่ปานีไง มันจะได้ยังไงอ่ะมันจะได้ยังไงอ่ะ ฟึบอ่ะแลกกันฟึบเอาตุ๊กตาหมีขึ้นไป จังหวะนี้แหละไม่เอาจังหวะนี้จะเอาจังหวะไหนล่ะ ฟึบขึ้นข้างบนครับผมเราเหลือเวลาแค่2 วัน2 วันตุยผมตุยต่อไปได้แล้วผมเลยต้อง save ตัวนะคุณตาคุณยาย ผมตุยต่อไม่ได้แล้วจริงๆเอาละครับผมตอนนี้ขึ้นข้างบนแล้วโอ้โหเรามาเปิดกล้องให้คุณตาคุณยายนี่ว่ะ ไอ้หลานรักเลย <laughs> ไอ้หลานรักจริงๆ จังหวะนี้แหละ อย่าตกตายโอ้โห เอาน้องสเลนดีน่ามา อย่าดูนานสิ เออรู้ว่าหนูดีใจอ่ะ <laughs> โอ้โหอย่าแพนล็อกคี เอาละครับผม เกิดยัง คุณตาคุณยายเกิดยัง ถ้าเกิดแล้วช่วยส่งเสียงหน่อย แล้วตัวปืนไว้หน้าบ้านคิดดีแล้วเหรอ วู้ เสียวเว้ย ฟิว โอ้โหเอามาทำเพื่ออะไรละฟิวอะโอ้โหเราต้องรีบไปเอาปืนเลยรีบไปเอาปืนด่วนเลยด่วนเลย อย่าให้ปืนกับคุณตานะ จังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอย่าให้ปืนกับคุณตานะคุณตาถ้าคุณตาเก็บปืนไปแล้ว เรียบร้อยครับผม เออ <laughs> ตัวว่าแล้วไง ตัวว่าแล้วไง คุณยายเห็นผมใช่ไหม คือแบบนั้นคือเห็นผมใช่ไหม เดินแบบนั้นอะ ไม่เห็นว่ะ ดีแล้วคุณยายสายตาสั้น แต่คุณตานี่สิ เต็มแม็กแล้วนะตอนเนี้ย โอ้โห ฟึบหลบโอ้โหเป็นไงอะหลบเดอะแมทริก <laughs> โอ้หลังแทบไหมโอ้โหโอ้โหหลังแทบไหม เฮ้ยเราใช้ลิฟต์ได้แล้วดีหว่าถูกไหมเราใช้ลิฟต์ได้แล้วดีหว่าตัวสายไฟไปใส่ตั้งนานแล้วตัวจะวิ่งขึ้นวิ่งลงให้มันเมื่อยทำไมล่ะเพื่อน จะทำอย่างนี้ให้มันเมื่อยทำไมล่ะเพื่อน
Hide and seek.
โอเค นี่คือสิ่งที่เราได้ ลิฟต์จงขึ้นมา ตูก็ว่าแล้วโอ้โห จะมีการสอยข้างบน เอาละตอนนี้เราอยู่ข้างบนเราปลอดภัย นี่เลยคุณยายผมอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นผมป่ะ เห็นแล้วทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ผมยังลืมว่ามีลิฟต์ ถ้าผมไม่ลืมนะคุณตาคุณยายโดนไปนานแล้วผมจะบอกให้ คุณตาคุณยายโดนผมไปนานแล้ว แล้วตอนนี้ผมเราต้องรีบไปเอาหนังสติ๊กคู่ใจของเราฮะ เฮ้ยเกจะได้ยินข้างบนแน่เลยวะ ทิปแล้วตัวลงมาถึงข้างล่างแล้วด้วย เกอยู่นั่นอะ ไปแล้วตู ไปแล้วจ้า เอาละผมตอนนี้ เราได้ padlock key train key แล้วเราก็กำลังจะได้หนังสติ๊กอีกแล้ว โอเคประตูเปิดแล้วขอบคุณมากนะไอ้เจ้า มันชื่ออะไรวะไอ้ robot หุ่นยนต์ เออดันละ สวยงาม ตอนนี้รถไฟขยับได้ยัง ชาเวม ชาเวม ขาดอะไรอีกวะ ขาดอะไรอีกหรือเปล่ามันขาดอะไรอีกหรือเปล่าวะ เฮ้ยคุณยายเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าเปลี่ยนเลย เกือบจับของไม่ทันละคุณยาย <laughs> คุณยายกิ้งเลยวะ โอ้ย เดี๋ยวนะคุณตาอย่าเพิ่งมานะ คุณตาพอรู้ว่าคุณยายโดนปุ๊บไอ้นี่ตลอดเลยอะวิ่งมาตลอดเลยอะ เหมือนแกรู้อะจริงๆ โอ้โหตัวว่าแล้วไงตัวว่าแล้วเหมือนแกรู้ไงก็บอกอยู่ โอ้ยเฮ้ยตัวระเบื่อคุณตาจริงๆเว้ย ถ้าผมขึ้นไปเอาหนังสติ๊กได้นะเจอแน่ นี่ไงผมออกทางนี้ให้ดูด้วย เกอยู่ไหนวะ เกอยู่นี่ไง เกอยู่นี่ไง เอาไงดีเอาไงดี เราเหลือลูกกระสุนเพียงแค่ลูกเดียว พอคุณยายตุยเหมือนแกรู้อะ อย่างนิ่งอะ ไอ้ปามี่อย่างนิ่งอะคิดดูดิ <laughs> เฮ้ยมันครบยังวะ ไม่รู้ด้วยจริงๆไม่เคยออกนะพูดจริงๆไม่เคยเอารถไฟคุณตาคุณยายออกไปด้วย ตูเลยไม่รู้ว่ามันครบยัง กุญแจ ได้กุญแจแล้ว เอ้าโหขาดไอ้นี่มือ ขาดอีกอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหมประตูเปิดแล้วไอ้หุ่นยนต์ที่ทำงานแล้วไอ้ตัวนั้นสับแล้ว ยายตูก็มาแล้ว นี่ไงยาย <laughs> ขาดเลยวะโอ้ยตัวมือโยกมือโยกมือโยก ตอนนี้ยายตูโยกไปแล้ว ตูว่าแล้วไง ตูว่าแล้วไงตูว่าแล้วไง นี่ไงตูว่าแล้วไงคุณตาจะรู้ในไม่ช้าก็บอกอยู่ โอ้โห โอ้โห ตูเลยยอมใจคุณตาจริงๆเว้ยเฮ้ย คุณยายตุยคนเดียวไม่ได้นะเขาต้องเอาแบบ โอ้โห คุณตาคุณตามาดิ มาดิ จะเล่นกับผมเหรอจะเล่นกับผมเหรอโถถ้าไม่มีคุณยายอยู่คุณตาก็ คนแก่ดีๆเนี่ยแหละ <laughs> กูกลัวคุณยายกว่าคุณตาอีกเอาจริงๆนะ กลัวคุณยายกว่าอีกโถเอ้ยจุกดิฝั่งนี้ดิอ้อมดิ เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อน ลูกกระสุนก่อนไม่กลัวอะไรหรอกเอาจริงๆไหม กลัวแกชอบมาแบบฉุกเฉินอะมาแบบเอะอะว่าโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรว่ามาแบบไม่ได้ตั้งใจอะ <laughs> เฮ้ยทางนี้ไม่ใช่ เอาละผมเราต้องขึ้นไปยิงแจกันข้างบนฮะมือหมุนอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับผมแทบจะเหลืออันเดียวแล้วนะ เอาแจกันอยู่นี่ แม่นๆหน่อยเถอะวะ แล้วไปอยู่อะไรฝั่งนู้นนะเอาฟิวใส่ก็ออกข้างหน้าได้ละ เพราะว่าเรามาตรงนี้แล้วใช่ไหมล่ะเรามาตรงนี้ปุ๊บครับผม เราได้หายใจกัน ในห้องนี้มีอันนี้ด้วยเห็นไหมก็หมดแล้วไงก็หมดแล้วไงจริงๆเราก็ออกข้างหน้าได้อย่างที่บอกพูดจริงครับผมชึบ เรียบร้อย ได้แล้วล่ะ padlock key ขันเลยแก เอา อะดิ หืม หืม นี่ตูต้องเอาไปใส่ใหม่เหรอเนี่ย เกิดแล้วมั้ง อะไรวะ แล้วน้ำมันหายไปไหนอะ เฮ้ยเราว่าเราใส่ไปแล้วนะน้ำอะใช่ไหมเราเหมือนใส่ไปแล้วครับผม คือยังไงอยู่นานๆมันระเหย เหรอ ตูก็เพิ่งรู้ โอ้โห เอาไงดีวะ ไปข้างบนก่อนเหรอ โอ้ยเอาแล้วเราขึ้นมาข้างบนทำไมวะ เดี๋ยวคุณตาก็ตีหัวแตกหรอก ตูว่าแล้วไง นี่ไงนี่ไง โอ้โหแล้วจังหวะคุณยายมาพอดีด้วย จังหวะคุณยายมาพอดีด้วยโอ้โหมันไม่มีกระสุนไง <laughs> ปืนคุณตาอยู่กับคุณตามีกระสุนตลอดครับผมแต่อยู่กับเราไม่เคยมีกระสุน ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าคุณยายไปแล้วจ้า โอ้โหอยู่กับเราไม่เคยมีกระสุนครับผม อะไรอะ นี่ระยะเวลาแค่นี้ที่ไปเติมมายังไงคุณตาคุณยายก็ตื่นครับผมยังไงสองคนแกก็ตื่นฮะ โอ้โห แล้วแม่งโคตรไม่ใช่เวลาครับผมทำแบบเนี้ยจริงๆ อ่ะโอเค น้ำเต็มวิ่งอ้อมกันไปเถอะเวลาคุณตาคุณยายตื่นอ่ะวิ่งอ้อมกันไปเถอะ อันแรก โอเคอันแรกจบครับผม ห้ามตกเลยฮะห้ามเหวี่ยงห้ามเล่นห้ามอะไรกับมันทั้งสิ้นไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงละ ก็ไม่รู้จะทำไงละ ได้ไหม ได้เว้ยวู้ฮู้โอ้โห นี่ไงมือ คันโยก ต้องเวลาใกล้ๆกันครับผมในการเอาเจกันมาหรืออาจจะห้ามเหวี่ยงทิ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอเคเจ้าโรบอทน้อยฝากดูแลคุณตาคุณยายด้วยนะฉันไปแล้วล่ะ ไปแล้วล่ะจ้าคุณตาคุณยาย ไปเร็วไปเร็วไป เอาปิดประตูก่อน ได้เสีย ไปแล้วนะคุณตาคุณยายเดี๋ยวผมต้องรีบไปรับเพื่อนอีกผมยืมรถไฟหน่อยนะ <laughs> ไปแล้วจ้า เอาเฮ้ย ทำไมปัญหาเยอะจังเลยอะ เฮ้ย โอ้โห ต้องปิดทุกฝั่งเลยไงวะ โอเคผมยืมรถไฟแป๊บนะคุณตาคุณยายเดี๋ยวเอามาคืนไปแล้วจ้าวู้ ปิ๊บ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 เอ้ยโอ้โห มีสะเทือนนิดหน่อยมาพุ่งชนเฟืบ ไปแล้วจ้าวู้